คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านกำลังฟังรายการ Better Health Better Life กับดิฉัน ปาริฉัตร กิติมาสกุลค่ะ อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ จะขอพูดถึงเรื่องความสามารถในการปรับตัว Adaptability ค่ะ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในทักษะทางสังคมและอารมณ์ เป็นหนึ่งในเรื่องสำคัญของมนุษย์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในการที่บุคคลจะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข จำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องการปรับตัวค่ะ โดยมีความสามารถในการปรับตัวทั้งร่างกาย จิตใจ รวมถึงบทบาทและหน้าที่ของบุคคลที่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ซึ่งความสามารถในการปรับตัวนี้นะคะ ส่งผลต่อความสำเร็จในการดำรงชีวิตในสังคมในยุคปัจจุบันค่ะ จะเห็นได้ว่าบุคคลจำเป็นต้องมีความสามารถในการปรับตัว ทั้งนี้เพื่อความอยู่รอดของการดำเนินชีวิตในแต่ละวันและแต่ละช่วงวัยค่ะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหลากหลายด้าน ทั้งการเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพสังคม วัฒนธรรม เศรษฐกิจ รวมถึงสภาพสิ่งแวดล้อม โดยที่แต่ละบุคคลมีอุปสรรคในการปรับตัวแตกต่างกันออกไปนะคะ และสามารถพบกับอุปสรรคได้ทุกช่วงวัยของคนเราค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยรุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านร่างกาย ด้านจิตใจ คือมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านรูปร่างทางกาย การเปลี่ยนแปลงทางระบบฮอร์โมนที่ส่งผลต่ออารมณ์ ความรู้สึก และจิตใจอย่างมาก จนถึงวัยผู้ใหญ่ที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านบทบาทหน้าที่ทางสังคม ตลอดจนในช่วงวัยผู้สูงอายุที่มีการเปลี่ยนแปลงที่มีการเสื่อมถอยทางสภาพร่างกาย ที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์และจิตใจ รวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านบทบาทหน้าที่ทางสังคมด้วยในวัยผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งอาจทำให้บุคคลสามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงแต่ละช่วงวัยได้ บางคนปรับตัวไม่ทันก็อาจจะพบกับปัญหาต่างๆตามมา นั่นสะท้อนได้ถึงการมีสุขภาพจิตที่ดี มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความยืดหยุ่น มีความสามารถในการแก้ไขปัญหากล้าเผชิญหน้าต่ออุปสรรคของบุคคลนั้น ถ้าสามารถปรับตัวได้นะคะทำให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถดำรงชีวิตในสภาพสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างตลอดเวลาได้อย่างเป็นสุขค่ะ ความสามารถในการปรับตัว คือการที่บุคคลมีความสามารถในการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่บุคคลนั้นๆอยู่ หรือสามารถปรับตัวให้บุคคลอื่นในสังคมยอมรับ ส่งผลให้บุคคลเหล่านั้นมีประสบการณ์ในชีวิตในเชิงบวก เกิดความรู้สึกภาคภูมิในตนเอง จากการที่สังคมหรือบุคคลอื่นยอมรับ และต้องการตนเองอยู่ ส่งผลต่อเนื่องให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อบุคคลอื่นและสังคมด้วย รู้สึกว่าตนเองมีส่วนหนึ่งของสังคม จนเกิดความรักและความเมตตา ความหวังดีให้แก่บุคคลอื่น ต่อๆไปในสังคม แต่ในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ สำหรับบุคคลที่มีข้อจำกัดในความสามารถในการปรับตัว หรือไม่สามารถปรับตัวได้ดี มักถูกตัดสิน เรื่องการปฏิบัติตนในลักษณะที่ไม่เป็นที่ยอมรับ หรือไม่อยู่ในบรรทัดฐานของสังคม ส่งผลให้บุคคลดังกล่าวเกิดความรู้สึกทุกข์ใจ หรือรู้สึกว่าตนเองล้มเหลว ว้าเหว่มากกว่าบุคคลอื่น ที่มีความสามารถในการปรับตัวที่ดีกว่าตน เป็นเหตุให้บุคคลเหล่านั้นเกิดปัญหาทางด้านสุขภาพจิตอื่นๆตามมา ทั้งความเครียด ความวิตกกังวล ความโกรธ พฤติกรรมก้าวร้าว หรือแม้กระทั่งความกลัวที่ไม่เหมาะสม ซึ่งล้วนเป็นปัญหาที่นำมาสู่ประสบการณ์ชีวิตเชิงลบ และเป็นเหตุหนึ่งของความทุกข์ในการดำเนินชีวิตค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ประสบการณ์ในชีวิตของบุคคลนั้นไม่สามารถเลือกได้ เฉพาะทางบวกเท่านั้น แต่ประสบการณ์ชีวิตในเชิงลบก็มีคุณค่าและสามารถมาเป็นบทเรียนให้บุคคลกลับมาลองคิดทบทวนและค้นหาวิธีการแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเราเสมอค่ะ โดยการลงมือทำและไม่ล้มเลิกโดยง่าย ในที่นี้ต้องเชิญชวนท่านผู้ฟังนะคะ มาพัฒนาความสามารถในการปรับตัวของท่านให้เกิดขึ้นด้วยการฝึกฝนตามประเด็นที่รวบรวมมาดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ด้วยการฝึกรับฟังและสังเกตสิ่งรอบตัวค่ะ เป็นการฝึกให้ท่านรับฟังและมองเห็นสถานการณ์ สิ่งรอบตัวที่ล้วนเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งการเปลี่ยนแปลงในระดับที่พัฒนาขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงที่ย่ำแย่ลง ทั้งนี้เพื่อฝึกความเท่าทันในการเปลี่ยนแปลงต่อสิ่งต่างๆรอบๆตัวนะคะ ขั้นที่2คือลองเปิดใจค่ะ รับสิ่งใหม่ ในที่นี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการฝึกการยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โดยเปิดทั้งหู ตา และเปิดโอกาส หรือเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในการเปิดใจให้กว้างขึ้น เพื่อยอมรับความคิดเห็น หรือประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปจากเดิม อันจะช่วยให้ท่านได้มองเห็นภาพรวมของปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลง โดยทำให้เกิดมุมมองต่อปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้น โดยภาพรวมมากยิ่งขึ้น ขั้นที่3นะคะ ลองคิดวางแผนในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลง เมื่อท่านสังเกตและเห็นการเปลี่ยนแปลงในภาพรวมแล้วนะคะ ท่านลองคิดสิคะว่าท่านสามารถรับมือกับปัญหาหรืออุปสรรคนั้นอย่างไร ท่านลองเตรียมการวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว อย่างสร้างสรรค์และหลากหลาย ทั้งนี้เพื่อเตรียมตัวท่านให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้ค่ะ ขั้นสุดท้ายนะคะ คือขั้นที่ 4 คือการลงมือทำการแก้ปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว เป็นการปรับเปลี่ยนวิธีการอยู่ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ ด้วยการลงมือทำวางแผนที่วางไว้ การลงมือทำตามแผนที่วางไว้ เพื่อการแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ท่านผู้ฟังได้ลองใช้ชีวิตด้วยสมองที่อยากการเรียนรู้ และด้วยหัวใจที่ปล่อยวางค่ะ พึงระลึกเสมอว่าชีวิตของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา จงเรียนรู้โดยการสร้างความคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ด้วยการยอมรับ บางครั้งต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และรู้จักควบคุมตนเอง ผ่านการตั้งสติการควบคุมอารมณ์ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตาม ป้องกันไม่ให้เราจมปลักอยู่กับปัญหาหรืออุปสรรค แต่กลับมุ่งมั่นในการก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวไปให้ได้ ด้วยการแก้ไขปัญหานะคะ จะเห็นได้ว่าหากเรามีความสามารถในการปรับตัวอย่างเหมาะสม นอกจากมีทักษะทางด้านสังคมแล้ว ยังมีทักษะทางด้านอารมณ์ที่ดีเยี่ยมด้วย ซึ่งล้วนจะนำให้ท่านผู้ฟังไปสู่โอกาสของการอยู่ในโลกของการเปลี่ยนแปลง ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกท้าทาย ดังที่นักธรรมชาติวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ของโลกชาลดาร์วินได้เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งมีชีวิตจะอยู่รอดได้ ไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งหรือความเฉลียวฉลาด แต่เป็นเพราะความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพดีส่งผลให้ชีวิตเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life ได้ใหม่ทุกวันพุธนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 675 5304 สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน